ท่านผู้ มาทำความเข้าใจที่เคารพทุกท่านครับ ผมสุขุม เฉลยทรัพย์ประธานที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ขอเรียนเป็นลำดับลำดับดังนี้ครับ ประเด็นแรก เรื่องนี้นี่ มันเกิดขึ้นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการแก้ปัญหาสำคัญที่สุด ธงก็ตั้งอยู่แล้วต้องการให้บ้านเมืองสงบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือยกเลิกพระราชบัญญัติโดยสิ้นเชิงไม่ต้องพูดว่าดีหรือไม่ดีไม่ต้องบอกที่มาที่ไปให้เป็นการสะกิดกระดิ่ง ต้องหยุดพูดเรื่องนี้เลย ถ้าพูดดี หรือมีอะไร คนก็บอกว่าเอาละมันมีดีเดี๋ยวก็คงจะต้องพูดนั่นประเด็นแรก ประเด็นที่สอง เรื่องของพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมหรือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย กฎหมายมันก็ยากอยู่แล้ว คนเข้าใจยาก แต่มันมีเรื่องของเกมการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ตรงนี้ครับเกมการเมืองก็ต้องแก้กันด้วยเกมการเมืองเอง ซึ่งผมเชื่อแน่ว่านักการเมืองจะรู้ดีตรงนี้มากกว่าพวกเรา ประเด็นที่สามครับ ผมคิดว่าการพูดจาสร้างความเข้าใจกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าพวกเราพูดกับชาวบ้านพูดกับนิสิตนักศึกษาเนี่ย ให้เข้าใจเนี่ยพูดได้ครับ เขารับรู้ แต่อย่าลืมว่าขณะนี้การพูดมันมีสองฝ่าย คือฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน ทุกคนก็มีฐานของตัวเองก็จะเลือกเชื่อในส่วนของตัวเอง ตราบใดก็ตาม ถ้าฝ่ายที่พูดทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันก็ต้องมีผิดฝ่ายหนึ่งถูกฝ่ายหนึ่ง ทำอย่างไรฝ่ายที่คิดว่าตัวเองพูดถูกเนี่ยจะหยุดฝ่ายที่พูดผิดได้ มันก็ไม่พ้นเกมการเมืองอีกแล้วครับ ตรงนี้ เป็นสิ่งที่สาม ประเด็นที่สี่ครับ คนไทยกับ การชี้แจงสำคัญอย่างยิ่ง จะเห็นได้ว่าพอกระแสท่านนายกออกมาพูดผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองออกมาพูดเนี่ยกระแสลดลงได้ โดยเฉพาะในต่างจังหวัด แต่ถ้า เป็นกระแสจัดตั้งกระแสที่เขาเลือกเชื่อกระแสที่เลือกข้างแล้ว พูดไปเถอะครับไงก็ไม่มีผล เพราะฉะนั้น ประเด็นของความเชื่อถือเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ ประชาชนตอนนี้ ค่อนข้างไม่เชื่อถือ และโดยเฉพาะ รัฐบาล ขาดความเชื่อถือลง เมื่อเป็นเช่นนี้ วิธีการแก้ นะครับแนวทาง หนึ่งก็คือให้เสียงที่พูดเนี่ยดังกว่าเสียงที่พูดไม่จริงจะทำยังไง ประเด็นที่สอง การพูดหรือการแถลงข่าวก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นครับ จากผลสำรวจแล้วก็โพลจะออกวันพรุ่งนี้ ค่อนข้างชัดเจนเลยเมื่อเทียบกับคนในเมืองกับคนต่างจังหวัด การตื่นตัวตรงนี้เป็นคนในเมืองเนี่ยอำเภอเมืองของจังหวัดต่างๆเนี่ยมากกว่าอำเภอที่อยู่ในต่างจังหวัด ประเด็นที่สองครับพูดจาให้เนื้อหาง่าย แบบที่หลายท่านพูดตรงนี้พูดให้ชาวบ้านฟัง ไม่ต้องไปพูดนะครับว่าพระราชบัญญัติตรงนี้ดียังไงหรือไม่ดียังไงหยุดพูดเลยนะครับ ประเด็นสามสำคัญที่สุดครับ คนพูดต้องน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้น ทางพรรคเพื่อไทยทางรัฐบาลก็ต้องบอกว่า ขณะนี้คนไทย ใครพูดออกมาแล้ว คนไทยเชื่อเอาคนนั้นมาพูดครับไม่ต้องพูดกันมากเลย และประเด็นที่สี่ครับ คนต่างจังหวัดเชื่อทีวีเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คราวนี้นะครับรับรู้แล้วก็เชื่อ เพราะฉะนั้นลงทุนอย่างอื่นได้เยอะแยะ เอาทีวีแต่ต้องไม่ใช่ช่องสิบเอ็ด นะครับทีวีที่ไม่ใช่ของรัฐบาล ตรงนี้ต้องออกมาพูดครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า สิ่งต่างๆที่เป็นอยู่ขณะนี้คือการเดินทางไปเพื่อการแก้ปัญหา ทฤษฎีต่างๆไม่ต้องพูดครับ แก้กันหน้างานแล้วครับ การแก้หน้างานตรงนี้ทำอย่างไร ผมว่า ฝ่ายการเมือง เป็นตัวที่จะต้องเดินเรื่อง เพราะ ตรงนี้ต้นเหตุเกิดจากการเมืองเต็มเต็ม พอการเมืองเต็มเต็มแล้วจะมาพึ่งทฤษฎีพึ่งนักวิชาการ ผมว่าบางทีเราก็แก้ให้ไปตรงจุดนะครับขอบคุณครับ